กิโล 1,990 ใช่ไหมเซน ราคาถูกมากพี่สาว ราคาถูกมาก 1,990 รางวัลครบแล้วเรียบร้อย ขอบคุณนะคะ ส่วนลดเก็บไว้ได้เลย เดี๋ยวน้องมีแจกระหว่างไลฟ์ให้อีกค่ะพี่ๆ มีแจกระหว่างไลฟ์ให้อีก แม่ตัวเนี้ยงาน 90 โลนะ กระสอบญี่ปุ่นนะคะ หัวหางกลางผ้างานรวม เป็นงานรวมฤดูหนาว แต่ไม่ใช่งานบูนวมนะแม่เราคุยกันก่อนนะ ลูกค้างานเสื้อผ้าใส่หน้าหนาว อาจจะมีเป็นงานเสื้อคลุมแบบนี้นะคะ งานแจ็คเก็ตจ้ะงานแจ็คเก็ตคุณพี่นะคะ 90 กิโล mix everything jingle bell เลย 500-600 ตัว นะแม่นะ เนี่ยเสื้อคลุม feel สเวตเตอร์ หนาบางว่ากันไปพี่สาวถ้าใครแบบ อยากประหยัดทุน แม่อยากประหยัดทุนเอาประมาณนี้ได้นะคะ รีวิวเดี๋ยวส่งฟรีให้ค่ะ เนี่ยน่ารัก เด็กชายเด็กหญิงผสมค่ะ นะคะ เด็กชายเด็กหญิงผสมเลยพี่มีทั้งเสื้อสเวตเตอร์ เสื้อคลุมแจ็คเก็ตนะคะ ผ้าหนาผ้าบางรวมทุกอย่างเลยนะ รวมทุกอย่างเลยพี่ขาแบรนด์ลุ้นได้ มีรวมบางเด็กไหมรวมบางเด็กอาจจะยังไม่ได้เปิดนะแม่ มีตัว 301 มาเติมพี่มด มีตัว GOLSE-301A GOLSE-300A มาเติมเพิ่ม พี่ขาเนี่ยยีน นะคะ ใครจะเอาไปแบบประหยัดประหยัดอะแม่ขายถูกๆได้ ไปคัดหัวทำราคาเอาเลย แล้วงานออกประมาณนี้ เด็กเล็กเด็กโตผสมนะคะ เด็กเล็กเด็กโตผสมเลยแม่ น่าจะมีแบบปนกางเกงไปด้วยนะ แต่เดี๋ยวเจอกางเกงแล้วหนูเอาให้ดูนี่เดรสมาเลย เดรสตัวยาวๆมาเลย ลูกค้าสายเดี่ยวยังไม่มาเลยตัวเอง สายเดี่ยวยังไม่มานะ แต่ว่าจองได้เลยค่ะพี่ยุพาหนูมีรีวิวนะคะ ของล็อตก่อนๆอยู่สำหรับตัวสายเดี่ยวอันนั้นสามารถดูรีวิวย้อนหลังได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นงานรหัสอะไรที่มันไม่ค่อยได้มาบ่อยอะพี่ น้องอาจจะอยากให้รอดูรีวิว ถ้าตัวไหนที่แบบไม่ค่อยได้มานานๆมาทีอย่างเช่นพวกงานหนาวเด็กอย่างเงี้ยนะ หนาวเด็กหรือว่างานมาใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าจ๋ารหัสใหม่ๆพี่ๆไม่เคยคุ้นไม่คุ้นรหัสเลยอะไรอย่างเงี้ยนะลูกค้าอาจจะรอดูรีวิวก็ได้ บางทีโรงงานสเปคเปลี่ยนไปช่วงวัตถุดิบเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ประมาณนี้อุ้ยน่ารักจังเลย อันนี้จะเป็นเหมือนเสื้อนักเรียนนะ แต่แบบน่ารักจังเลยแม่ ประมาณนี้งานญี่ปุ่นนะสูทมีกี่กิโลสูทจะเป็น 90 โลหมดเลยพี่ สูทชายสูทหญิงนะของป้ายโกดอะค่ะ เป็น 90 กิโลหมดเลยนะคะลูกค้า 90 โลหมดเลย ถ้าสูทสีจะเป็น 611 ของผู้หญิง สูทดำล้วนจะเป็น 612 ค่ะนะคะอุ้ยมีติดเด็กเด็กโตเดรส feel เนื้อผ้าแบบ ไม่เหมือนรวมบางนะ ไม่เหมือนรวมบางแม่ ผ้าที่มันออกกึ่งหนาหรือหนากว่า cotton ผ้ายืดทั่วไปอ่ะใส่อยู่ในนี้หมดเลย 1,990 บาทแม่ น้องเซนขึ้นรหัสให้แล้วเรียบร้อย นะคะน้องเซนขึ้นรหัสให้แล้วแม่ลูกรีวิว 1,990 หนูส่งฟรีให้มีใครอยากได้ไหมรอเรือ30ได้เลยงานเวียดนามเหรอพี่งานเวียดนามเดี๋ยวรอตู้เดือนนี้แหละอาจจะทยอยมา ในเดือนนี้นี่แหละค่ะนะคะลูกค้าหนูยังไม่รู้กำหนดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามาอีก2ตู้แต่ว่าจะถึงช่วงไหนเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้ามียันโค้ดก็มาค่ะพี่หมดเนี้ย1,990พี่จ๋า90กิโลถ้าใครจะเอาก้อนใหม่มีคนจองก้อนใหม่เรียบร้อยก้อนใหม่ G21 ค่ะพี่ รีวิวโซเอาแล้วค่ะขอบคุณค่ะฟีดเด็กหมดยัง ไอ G22 อ่ะฟีดเด็กจะเป็นรุ่น G22 หมดแล้วค่ะพี่ G22 หมดแล้วนะตัวนั้นหนูอาจจะยังไม่ได้เอามาเปิดนะแม่มันมาแค่2ก้อน มาแค่2ก้อนอุ้ยตรงนี้จะเป็นหยุ่มแบบหยุ่มเสื้อโค้ทนิดนึงนะ เนี่ยแม่สภาพหัวหางกลางผ้าเลยค่ะมันมีตัวหัว มีกลางผ้าสภาพดีแล้วก็อาจจะมีตำหนิ ตัวเสีย อาจจะมีหลุดไปด้วยแม่ขายถูกขายประหยัดได้ตัวนี้ป้ายโค้ด301ราคาเท่าไหร่เช็คให้ค่ะพี่ เดี๋ยวเช็คให้นะสอบถามได้เลยวินี่ Uniqlo ไซส์140 8,500สูทที่ราคา 1,900 ใช่ไหม สูทที่ 1,900 เป็นสูทชายแม่90โล นะคะลายริ้วเยอะเอาจริงๆใครที่เล่นแนวสูทดำสูทสีเข้มอ่ะเปิดตัวนั้นได้ตัว 1,900 อ่ะอุ้ยแม่มิกกี้เฮา 1,900 ลูกค้าใครจะเอาพิมพ์ G21 ลูกใหม่ไปได้เลย 1,900 บาท นะคะอันนี้เป็นเบอร์มานานมากที่ไม่ได้เข้าเอามาเฉพาะกิจ <laughs> ยังหางานหนาวมาให้เนาะเพราะว่าลูกค้ารอ FJ 150 อีกเบอร์หนึ่งเพราะว่า 150 หายากเลยตอนนี้ FJ อ่ะหนูยังไม่กำหนดวันให้ลูกค้าเลยนะว่าเดือนนี้จะมาทัน ก่อนกลางเดือนไหมหรือว่าเฉียบหลุดไปปลายเดือนเดี๋ยวแม่รอติดตามอีกทีหนึ่งนะคะ 309A ของหมดแล้วพี่สูตรดารัสนะคะติดจองหมดแล้วค่ะพี่สูตรดำราคาเท่าไหร่ อันสูตรดำอะไรนะ609ถ้าสูทชายนะแม่ ถ้าสูทชายป้ายโกดนะมันจะมีรหัสโกด609จะอยู่ที่ 3,500 บาทตัวนั้นจะราคาปรับขึ้นนะคะแม่ใครเคยได้ล็อตก่อนๆ 2,900 อ่ะนะมันเป็นราคาล็อตก่อนโรงงานเขาปรับนะแม่ด้วยช่วงเนี้ยน่าจะเป็น feel แบบเขาน่าจะหาสูทดำกันเยอะอะโรงงานขึ้นราคามาให้ นะคะหนูเลยต้องขึ้นตามแต่ว่าเอาตัว 610 ที่เป็นสูตรสี สูตรสี ไม่ได้หมายความว่าเป็นแดงเป็นน้ำเป็นแดงเขียวเหลืองนะ สูตรสีคือเป็นโทนกรมท่า โทนที่ไม่ได้ดำอ่ะแม่เทา หรืออาจจะมีติดดำก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่จะเป็นลายริ้วลายทางอะค่ะพี่ 90 โลประมาณ105 105 150 บวกลบ จะอยู่ประมาณนั้นค่ะ 1,900 ตัวนี้หนูเอามาทำโปรให้แทนลูกค้านะคะ ถ้าแม่เอา ก็พิมพ์อะไรนะ 610 สูตร1,900ราคาเท่าไหร่นะ เอ้ยสูตร1,900รหัสอะไรนะซิน 160ไอ้61610กึ่งหนา กึ่งหนาบางหรอลูกค้า ถ้ากึ่งหนาบางมันจะมีตัวสเวตเตอร์อีกรุ่นหนึ่ง G 45ค่ะ G 45จะเป็นรหัส F สูตร1,900นะคะ G 45ลูกค้า อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันเป็นเหมือน feel เหมือน body เลยลูกค้า body เด็กแม่ต้องไปตีฟูนิดนึงนะ ตีฟูหรือว่าไปคลายผ้านิดนึง ไปปั่นนิดนึงนะคะ มันมาแน่นๆเลย มันมาแน่นๆเลย 302 วันนี้ ไลฟ์เนี้ยอาจจะยังไม่ได้เปิดนะพี่ เพราะว่าของยังไม่มา ต้องรออีกนิดนึง ต้องรอนิดนึงนะคะกระโปรงน่ารัก หมดนี้1,900 1,990ใครจะเอาพิมพ์มา 900A ไม่ได้มาแล้วค่ะตัวเอง 900A ของหมดไม่ได้มาแล้วนะ ลูกค้า นะคะ 900A ไม่ได้มาแล้วนะแม่ ไหมพรมญี่ปุ่น ไหมพรมญี่ปุ่น ตัวเองไปเอารหัส 902 ได้เลย ไหมพรมรวม ราคาโปรลูก100โล 2,500 บาทค่ะ นะคะ ลูก 100กิโล 2,500 บาทนะ เนี่ย มายันเดท ลูกค้า mix mix รวมรวมราคาดีนะคะ ลูกค้า1,900งานญี่ปุ่นจะได้จำนวนเยอะนิดนึง ทุนมาจะราคาประหยัดกว่า นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมีเปิด 312 ให้ดูด้วย ตัวไหมพรมรวมของญี่ปุ่นค่ะ ไหมพรมรวม 30เอ้ย312 ป้ายสวยจังเลย อันนี้เป็นเหมือนแบบแจ็คเก็ตอุ้ยลูกค้าสวย เบอร์เนี้ย พี่ไปแยกหัวได้เลยนะ แยกหัวได้เลย เปิดทำราคาเลย ลูกค้าโคตรจึ้ง ขอดูตัวนี้อีกนิดนึง อีกนิดนึงแม่ เดี๋ยวจะไปตัวอื่นแล้วนะ อันนี้ตัวรุ่นรวมนะ รุ่นรวมนะแม่1,990นี่น่ารัก มีมิกกี้ออก มี แบรนด์เด็ก ให้ลุ้นด้วย แจ็คยงแจ็คยีนนะ ข้างล่าง มียันแจ็คยีนอ่ะแม่ เนี่ยแล้วโหแล้วสภาพแบบฉ่ำฟูจิรวมบางของหมดค่ะพี่สาว เดี๋ยวรอฟูจินะ 302 ยังไม่ได้เปิดพี่ซาโลบนจ๋า เพราะว่าของยังไม่เข้า ของหนูจะทยอยมา ครบจบเลย